เมื่ออีกฝ่ายเป็นยูรินะครับ แล้วก็คุณพบว่ามีจานบินนี่บินมาดูดโรงไฟฟ้าของคุณแล้วก็นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นความชิบหายของบ้านคุณมาแล้ว เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Red Alert ยูริ Revenge กันอีกเช่นเคยนะโดยวันนี้เราก็จะมาอยู่กันในฝ่ายของยูริกันนั่นเองนะ เป็นฝ่ายแบบตัวร้ายของภาคนี้เลยก็ว่าได้นะ ใช้พลังแบบเกี่ยวกับการสะกดจิต การควบคุมจิตใจ แก๊สพิษ หรือว่าสารพิษอะไรเงี้ย จับคนมาเป็นทาสจับคนมาทดลอง เออแม่งโหดชิบหายเลย แล้วก็เราจะมาสู้กับพระเอกกันนั่นเองนะ หรือว่าสหรัฐอเมริกาของเรานั่นแหละ เป็นฝ่ายสัมพันธมิตรนะ เหตุผลที่เลือกสัมพันธมิตรนะ เพราะว่ามันมี unit แก้ทางยูริอยู่นั่นเองอะนะ ถ้าสู้กับโซเวียตผมคิดว่าไม่สนุกเท่าไหร่ ก็เลยเลือกเป็นสัมพันธมิตรดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะไปเลยดีกว่า มาเริ่มเกมมาก็สร้างฐานนะครับ ไปเลยน้องสำรวจพื้นที่นะครับ สร้างโรงไฟฟ้าไปก่อน โรงไฟฟ้าขึ้นแล้วครับ ไปลงคนต่อนะครับ ลงคนครับ แล้วก็ลงแร่ครับ นี่ครับลงแร่ตั้งครับ จะบอกว่าเป็นโรงแร่ก็ไม่ถูกนะเป็นมันเป็นกึ่งกึ่งรถแร่โรงแร่อะเออมันใช้คนลงมาขุดอะแม่งโหดชิบหายเลยใช้แรงงานทาสด้วย <laughs> โคตรจะตัวร้ายอะตัวร้ายในหนังอะอืมเรดาร์ตั้งครับ ลงรถมาต่อนะครับ อันนี้ครับเป็น signature ของเผ่านี้เลยก็ว่าได้นะครับ เผ่าอะไรละฝ่ายนี้ครับเป็นเอ่อ Psychic Tower ครับเป็นป้อมสะกดจิตนั่นเองสำหรับใครที่รู้สรรพคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันแบบโหดร้ายทารุณขนาดไหนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยได้รถ เอ้ยได้รถ เฮ้ยทุกคนเราได้รถบ้าน โอ้โหรถบ้านโซเวียตเอออันนี้นะครับ ไฟฟ้าหมดนะครับ ตามปกติของฐานอื่นนะครับ ก็จะสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ใช่ไหมแต่ฐานนี้ครับ ใช้คนไปเป็นพลังงานไฟฟ้าครับ ดูดูดพลังงานจากคนเลย นี่ครับเมื่อเราได้ฐานโซเวียตมาครับ เราจะสร้างแบบฐานของโซเวียตได้ครับเท่ากับว่าด่านนี้มีถึง สาม ฝ่ายนะครับอยู่ด้วยกันนะครับโดยตามปกตินะครับของฝ่ายอเมริกาหรือว่าฝ่ายโซเวียตก็จะใช้แบบเรดาร์หรือว่าแบบ spy plane อะไรเงี้ยแต่ว่าจะใช้ spy plane ไปทำไมในเมื่อเราใช้พลังจิตสองแม่งเลยได้ครับนี่ทางเนี่ยโรงแร่ครับโรงแร่ของฝ่ายโซเวียตนะครับ <laughs> นี่ได้แล้วสร้างป้อมสะกดจิตไปก่อนนะครับ ผมให้ฝ่ายยูริอ่ะเป็นฝ่ายที่ป้องกันฐานได้ดีที่สุดและตั้งแต่แบบมีฐานมานะ ผมให้แบบ the best เลย God is the God เลยยูรินี่ผมบอกเลยว่าป้องกันดีมากอ่ะเป็นฐานที่ป้องกันบ้านได้ดีมากอ่ะไม่รู้อ่ะผมว่าบุกมันก็โอเคอ่ะแต่ถ้าเทียบกับอเมริกาหรือว่าโซเวียตอะไรเงี้ยผมว่าสองฐานนั้นบุกสร้างสรรค์กว่านะเลยจะสร้างเทสลามาด้วย <laughs> เป็นเทสลาคอยครับเหมือนมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในบ้านนะครับตั้งแต่เรามีเนี่ยเครื่อง bioreactor เนี่ยเป็นแบบพลังงานใช้พลังงานคนอ่ะเนี่ยเอาคนเข้าไปสังเวยในเครื่องอ่ะแล้วก็จะได้เป็นพลังงานไฟฟ้าเข้ามานะนี่ไฟฟ้าขึ้นมาเต็มเลยตั้งไว้ก่อนนะครับ <laughs> เสาเทสลานะครับตามปกติไม่มีนะครับอะไรอย่างงี้ไปส่องมันก่อนนะครับพลังจิตครับนี่ส่องบ้านแม่งเลยตั้งอันนี้มาก่อนนะครับ Gatling tank นะครับ Gatling เอ่อ Gatling cannon นะครับนี่นะครับเราสะกดจิตมันได้นะครับไอ้ป้อมสะกดจิตนี้มันจะสะกดจิตทหารทุกตัวนะครับที่เข้ามาในบ้านเราหรือว่ารัศมีของป้อมนะครับเราก็จะผลิตอันนี้มาด้วยนะครับเชียงกงนะครับแยกเศษเหล็กนี่ครับเชียงกงครับตั้งครับ เมื่อเราตั้งเชียงกงนะครับเราจะสามารถแบบเอา unit อะไรก็ได้นะครับเข้าไปในเชียงกงนะครับแล้วมันก็จะบดกลายเป็นเศษเหล็กไปนะครับแต่ว่าข้อดีก็คือเมื่อมันเราบดแล้วอ่ะเราจะได้เงินคืนเท่ากับว่าเราจะใช้ unit ของฝ่ายตรงข้ามนะครับเอามาบดในเชียงกงนะครับเพื่อจะสร้างแบบว่าเงินให้กับเราได้ถ้าในกรณีที่เราแบบว่าสามารถยึดรถถังมันได้แบบว่าสะกดจิตรถถังมันได้แล้วก็บังคับให้มาแบบเข้าเชียงกงได้นะครับทีนี้ก็จะมีตังค์ใช้อย่างไม่จำกัดนะครับสร้างโรงคนของฝ่ายโซเวียตไปก่อนนะครับ จะได้ตั้งรถถังเอ้ยมาแล้วว่า อันนี้นะครับเป็นทหารแก้ทางของฝ่ายเอ่อสัมพันธมิตรนะครับก็คือโดรนนะครับคือ unit โดรนอ่ะมันจะไม่สามารถโดนสะกดจิตได้นะครับทำให้เอามาแก้ทางยูริได้อย่างดีเลยครับยูริมันมีเอ่อ Gatling Cannon ใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้ยิงรถถังแรงขนาดนั้นแต่ว่าไอ้พวกนั้นอ่ะไอ้พวกโดรนอ่ะแม่งต้องใช้แบบไอ้ปืนในยิงอย่างเดียวนะครับซึ่งแบบว่ามันก็ค่อนข้างจะแก้ทางดีอ่ะนี่ได้แล้วครับรถถัง <laughs> เดี๋ยวสร้างอันนี้มาก่อนเลยนะครับ ยู เอฟ โอ ครับน่าจะเป็น unit โปรดของใครหลายๆคนสำหรับการเล่นฐานนี้นะครับใน ยู เอฟ โอ นะครับเป็นน่าจะเป็น unit โปรดของใครหลายๆคนนะครับสำหรับคนที่เล่นยูริก็น่าจะรู้สรรพคุณดีนะว่ามันโหดสัตว์รัสเซียขนาดไหนนะครับเมื่ออีกฝ่ายเป็นยูรินะครับแล้วก็คุณพบว่ามีจานบินนี่บินมาดูดโรงไฟฟ้าของคุณแล้วก็นั่นแหละครับจุดเริ่มต้นความชิบหายของบ้านคุณมาแล้วถ้าคุณไม่มีรถสอยมันนะครับถ้ามันมาดูดโรงไฟฟ้าคุณได้เท่ากับว่าป้อม defense tower ของคุณอะจะเป็นง่อยเลยนะครับ <laughs> คุณจะไม่มีไฟฟ้าใช้เลยนะโหดกว่า spy อืม spy มันยังแบบว่าแป๊บเดียวใช่ไหมอันนี้แม่งหายนานนะครับดูดเรื่อยๆอ่ะและนอกจากที่มันจะดูดไฟฟ้าคุณได้แล้วนะมันยังดูดแร่คุณได้อีกนะครับถ้ามันแบบเข้ามันลงแร่คุณได้นะครับก็ระวังให้ดีนะวิ่งมาแล้วว่า นี่นะเป็นทหารนะมาส่งทหารมาบุกเรานะครับนี่เราก็จะสะกดจิตแม่งอย่างนี้เลย เราสามารถสั่งมันตั้งป้อมได้นะครับสั่งตั้งป้อมให้ยิงฝ่ายเดียวกันนะครับถ้าเราไม่อยากเอาทหารมันมาบดอ่ะเราสามารถเอาไปบุกบ้านมันคืนก็ได้นะครับอุ้ยแม่งโดนซิลยิงว่ะ โอ้ยโดนซิลยิง โรงโคลนนิ่งของฝ่ายยูรินะครับเมื่อยูริสร้างคนนะครับมันจะออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับเท่ากับว่าเราจะได้ unit คนสองตัวในการสร้างครั้งเดียวนะครับนี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวทำให้ดูนี่ผมสร้างยูริพามมาใช่ไหมนี่เราก็จะได้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับสร้างนี้มาต่อนะครับท่าเรือนะครับจริงๆ bioreactor สามารถใช้ทหารจากการสะกดจิตได้ด้วยนะนอกจากจะใช้ทหารเราเองแล้วอะเราก็สามารถแบบว่าเอาทหารที่เราสะกดจิตได้มาใส่ bioreactor ก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาอันนี้ไปจัดการก่อนนะครับย้ายมันเข้าบ้านเรานะครับมันโหดครับ เรียบร้อยครับโหนี่ดีเลยตั้งแต่แบบมีโซเวียตเข้ามาชีวิตก็ดีนะครับเพราะว่าเราสู้โดรนยากนะครับถ้าเราไม่มีไอ้ป้อมเนี่ยไอ้ Tesla Coil เนี่ยอันนี้นะครับเรือของฝ่ายยูรีนะครับมีอยู่ประเภทเดียวนะครับก็คือเรือดำน้ำ Boomer นะครับ unit มันจะไม่ค่อยเยอะนะครับนี่เป็นลำเดียวเลยที่ยูริสร้างได้นะครับซึ่งความสามารถก็มีทั้งการดำน้ำการยิงตอร์ปิโดในน้ำแล้วก็ การยิง missile นะครับ <laughs> ยิงได้เหมือนของแบบว่าโซเวียตเลยนี่ยิง missile มาแบบนี้ แรงอยู่แรงอยู่อันนี้คือกลุ่มลูกค้าเรานะครับจงดีใจที่มันมาบุกเราเยอะๆนะครับเพราะว่าเราจะได้มีตังค์ใช้นะครับนี่เราจะสะกดจิตมันแบบนี้ <laughs> นี่นะเราจะสะกดจิตมันได้ทั้งฐานเลยนะครับทำให้เราสามารถแบบว่าได้ตังค์ใช้แบบจำนวนมากเลยนะครับจริงๆเราสามารถแบบเอาไปบุกคืนได้นะแต่ว่าผมไม่เอาครับผมจะเอามาบดนะครับ เพื่อจะสร้าง unit ของตัวเองนะครับ นี่ลูกค้าลูกค้ากลุ่มลูกค้าจำนวนมาก เดี๋ยวสร้างอันนี้ไปก่อนครับ Mastermind นะครับ เป็นรถสะกดจิตเหมือนกัน เมกะตอนนะครับ เป็นเอ่อรถถังที่ใช้แบบแรงโน้มถ่วงนะครับ คือฐานเนี้ยแม่งมันไม่ค่อยใช้ระเบิดไม่ค่อยใช้อะไรกันอะใช้แต่แบบแก๊สพิษใช้แต่อะไรก็ไม่รู้อะผมจะมานำเสนอวิธีการบุกของฝ่ายยูรินะครับ มีทั้งหมดสามประเภทนะครับที่ผมจะคิดได้ละคือวิธีแรกนะครับคือการใช้อันนี้นะครับ เป็นเรือดำน้ำนะครับ เป็นวิธีเดียวกับที่ผมใช้กับโซเวียตแล้วก็สัมพันธมิตรเลยนะ คือการใช้เรือแบบเรือบรรทุกเครื่องบินหรือว่าเรือยิง missile อะไรเงี้ย และเรือดำน้ำอ่ะมันจะไม่ค่อยแบบมีคนมาสู้มันได้นะครับ ยกเว้นเรือดำน้ำด้วยกันเองอ่ะ เมื่อมันยิงเสร็จนะครับมันจะดำน้ำหายไปนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีของฝ่ายนี้มากๆนะครับทำให้แบบมันไม่มีตัวอะไรมาโจมตีเรือเรานะครับ ระหว่างที่มันอยู่บนน้ำอ่ะอืมอันนี้มันอยู่ใต้น้ำไง มา มาต่อกันที่วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองคือการบุกแบบภาคพื้นดินตามปกตินะครับผมจะตั้งอันนี้เป็นทีมหนึ่งแล้วก็ตั้งนี้เป็นทีมสองนะครับ นี่นะครับเหตุผลที่ต้องมีทีมหนึ่งทีมสองนะครับ เพราะว่าเมกาตอนน่ะมันไม่สามารถสู้เอ่อพวกทหารคนได้นะครับ มันสู้ได้แต่รถถังนะครับ หรือว่าป้อมฐานอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นฝ่ายแบบสะกดจิตนะครับ เป็นรถสะกดจิตแล้วก็เป็นคนสะกดจิตนะครับ เราจะเอามาไว้กองหน้านะครับเพื่อที่จะให้แบบว่าสำหรับใครที่กำลังจะมาโจมตีเอ่อเมกาตอนเราอะ <coughs> เราจะใช้แบบกองเนี้ยในการแบบสู้นะครับ มันกำลังจะเดินมาจัดการเราอะแล้วมันก็จะโดนเราสะกดจิตก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะเข้าถึงตัวเมกาตอนนะครับ เพราะเมกาตอนน่ะมันดูแลตัวเองไม่ค่อยได้นะครับ ดังนั้นเราก็ใช้เมกาตอนถ่ายบ้านเลยนะครับ ซึ่งทีมสองของเราเนี่ยไม่สามารถโจมตีบ้านได้นะครับไอทีมเนี้ยมันคือมันแค่สะกดจิต unit นะครับแต่ว่าเมกาตอนนะสามารถใช้โจมตีฐานได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแรงด้วย ดูดิ แป๊บเดียวพังแป๊บเดียวพัง นอกจากป้อมฐานนะครับ ก็สามารถแบบยกรถได้นะครับ <laughs> เออ สามารถใช้ยกรถได้นะครับ ถ้าใครที่จะเข้ามาโจมตีทีมเรานะครับ ก็จะโดนแบบว่าสะกดจิตซะก่อนนะครับ สามารถใช้ทหารนะครับในการแบบไปสู้ได้เลยนะครับ เป็นทหารฟรีนะครับ ทีมสองนะครับ ขยับเข้ามานะครับ ให้เมกาตอนถ่ายนะครับ เฮ้ยอย่าเดินเข้าไป นี่ อันนี้จะเป็นวิธีที่สองนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีที่สามนะครับ วิธีที่คนทุกคนน่าจะชอบกันมากที่สุดนะครับสำหรับใครที่เล่นยูรินะครับ ก็คือการเอา ยู เอฟ โอ นะครับ บุกเข้าบ้านมันนะครับ แล้วก็ไปดูดโรงไฟฟ้ามันนะครับ อืม นี่นะเมื่อเราดูดแล้วนะครับ คือป้อม Tower Defense ก็จะทำงานไม่ได้นะครับ เห็นไหม คือป้อมนี้มันจะหยุดทำงานไปเลย เท่านี้ครับ ก็ชิลแล้วครับ คือมันไม่สามารถแบบทำอะไรเราได้แล้ว แต่จริงๆอ่ะ มันมีรถเว้ย มันมีนั่นอ่ะ พวกนั้น <laughs> แต่มันไม่มาโจมตีเรานะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน คือถ้ามันมาสู้กับ ยู เอฟ โอ เราตอนนี้เราแพ้แล้วนะครับ อันนี้วิธีนี้ใช้ได้อยู่นะครับ จริงๆนะครับ เมื่อเราแบบว่าดูดอันนี้มันเสร็จนะครับ เราสามารถใช้เมกะตอนมาถ่ายมันต่อได้นะครับ เพราะว่า ยู เอฟ โอ ไม่สามารถโจมตีแบบโรงไฟฟ้าได้นะ เมื่อเรากดโจมตีโรงไฟฟ้ามันจะมาดูดแทนนะครับ รถถังมันจะสู้ไอ้ ยู เอฟ โอ เราไม่ได้นะ เพราะมันยิงอากาศไม่ได้ เนี่ยดูดิ มันมีรถมาอยู่เต็มเลยตรงนี้ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่กันทำไมนะ เฮ้ยอยาอยาอยานี่นะครับ เมื่อเราหยุดจากการดูดครับ ป้อมมันจะกลับมาทำงานนะเมื่อกี้ อันตรายมากนะครับ ระวังให้ดีนะครับ ให้มันดูดลำเดียวก็พอนะครับ ลำอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเราก็เอาไปบุกได้นะครับ เอาไปโจมตี จริงๆมันมีแบบว่ารถเต็มเลย รถที่จะมาต่อต้านอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมไม่ออกมายิงเราสักทีอ่ะ ดูดิ คือถ้ามันออกมายิงเราอาจจะแพ้ไปแล้วอ่ะ เนาะสู้ดิ เอา เอาว่าไง ไหวไหม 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 อมเรียบร้อยนะครับ <laughs> ล่วงหมดครับ ตอนนี้ฐานมันกลับมาทำงานได้แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ไม่ค่อยจำเป็นละ แผนของเรานะครับ คือเราจะเอาเอ่อ ยู เอฟ โอ นะครับ ไปดูดโรงไฟฟ้านะครับ งั้นก็ดีเอามา มา โอ้ยโดนปัญญาอ่อน หลังจากนั้นนะครับ เราจะเอา Rhino Tank ครับ เข้าไปถ่ายครับ สู้ได้ไหมเนี่ย เอานี่ครับ ใส่แม่งเลยเฮีย สามารถไหม โดน โดน ไอ้น้อง อืม เรียบร้อย เรียบร้อย ง่อยแดก ง่อยแดก เอา missile ยิงพิซึมมัน นี่หายทั้งฝูง หายทั้งฝูง ได้แล้วครับ ห้องแลบของโซเวียตนะครับ ถามว่าเอามาทำอะไร เราจะมาสร้างอันนี้นะครับ เอ่อ Apocalypse Tank นะครับ โหแม่ง ระเบิดแบบโคตรโหดอะสามบั้งอะ อ้าวงี้ก็เอา Apocalypse มาไถได้เลยปะ มีรถ โอ้ย เต็มเลย สู้ไม่ได้หรอก ถ่ายแม่งเลยนะครับ Apocalypse ไหวไหมเอา อ่ะยิงรถไอ้นี่มันนะครับ ยิงคนมานะ ยิงอ่ะ ยิงให้หมดอ่ะ ยิงหมดอ่ะ ยิงไป ยิง ยิงอ่ะ ยิงคนนะครับอุ้ยจะพังนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ได้อยู่ โอ้แม่งสามบั้งเลยวะ ยิงยิงกูจนสามบั้งเลยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียแม่งใครก็ปองร้ายกูไปหมด Apocalypse สามบั้งแม่งโหดมากอ่ะ ดูดิ โหยิงโคตรแรงอ่ะ หืม ยิงเข้าก็ยิงน้อง <laughs> โหดมาก โหแม่งแรงจัด Apocalypse สามบั้ง เกาะหนานะครับ เกาะหนายิงแรงนะครับลอยโดนไถโดนไถ หมดแล้วเนี่ย น้องพอแล้วมั้ง สู้จนตัวตายเลยมั้งโอ้สู้อย่างวินาทีสุดท้ายจริงครับ จี ไอ บอทบูทอล เอ ไอ นะครับ เรียบร้อยชนะนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอตัวไปเล่น Roblox ต่อแล้วอืม